สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม เรามาชมคลิป หลวงพ่อสององค์นะอยู่กันคนละที่นะ แต่ว่าเลขชนกันทั้งเลขวิ่ง และก็เลข ตัวประกบ หลวงพ่อองค์หนึ่งคือหลวงพ่อสมชายนะอยู่นู่น ทางพลพิสัยบึงกาฬนู่นแหละนะอยู่วัดริมฝั่งโขงนู่นแหละ ชื่อว่าหลวงพ่อสมชายอีกหลวงพ่อองค์หนึ่งคือหลวงพ่อเก้าชุดที่ผมไปทำคลิป ได้เลขมา81งวดที่แล้วนี่แหละ เลขหลวงพ่อเก้าชุดนะ มาดูงวดนี้งวดที่แล้วท่านก็ให้8นะหลัก10ชนกันที่81ออกนะงวดนี้มาดู นะให้ตัวไหนให้ตัวไหนนะ ก่อนชมคลิปเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ จัดเพจแล่นเข้าไปซะก่อน โปรดใช้คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวยคำนวณหวยให้ชมนะฮะ ใครโชคดีบ้างนะ80348190ขึ้นเงินใช้กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเงินล้าน เลขหลวงพ่อนะ เลขหลวงพ่อ9ชุดบนนะ ให้มาที่212941499199นะ จับได้3ประตูนะ049149949ตัวไหนจะมานะฮะ คู่เด่นคือ49กับ41นะคู่รอง พวกนี้ผมจัดให้เป็นรองหมดนะ21 29 91 99นะฮะ มีเรียกขยับด้วย ถ้าไม่อยู่ที่49มันขยับขึ้นเป็น59กับ69ได้นะให้เม็ดเดียว049มาหรือไม่ หลวงพ่อ9ชุดนะ อันนี้งวดที่แล้วนะนี่ที่ท่านให้81นะ ตัดออกมาแล้วเหลือ3ชุดเนี่ย81 71 41งวดนี้เหลือน้อยชุดกว่าเก่า เหลือ2ชุดเท่านั้นนะ49กับ41ไอ้คู่รองเนี่ยผมไม่อยากตัดหรอก ผมไม่อยากตัดของหลวงพ่อหรอกแต่ผมจะบอกว่าคู่รองเฉยๆนะ แต่มันชนเลขดับหมดนะเพราะว่า1กับ2เนี่ยดับหมด ไม่มานะ เลขหลวงพ่อ9ชุด จบไปแล้วนะเรามาดูเลข เทียบ2หลวงพ่อนะฮะ จะมาไหม เดี๋ยวเอาข้อมูลกันก่อนนะ เอา หลุดไปซะเรื่อยเลยปากกา ข้อมูลนะ เรียกหลวงพ่อสมชายนะวิ่งให้ที่9กับ1นะ หลวงพ่อบอกว่า9กับ1จะต้องมานะ หลวงพ่อจับคู่ให้ที่ 41 93 94 95นะ สำหรับหลวงปู่นะให้หลักสิบมาที่ หลวงปู่9ชุดนะหลักสิบมาที่492หลักหน่วยนะ199นี่ทำไมมี9 2ตัวแปลกนะ หลักเลขวิ่งท่านให้ที่2กับ9มาตัวนะแข่งกันมา สำหรับ9นี่มาบนโดยเฉพาะนะ2นี่มาล่างหลวงพ่อบอกอย่างนั้นนะ หลวงพ่อไม่ตัดนะเอาชนกันที่9นะ หลวงพ่อทั้งสององค์ชนกันที่9ทางฝั่งนี้หลวงพ่อให้ที่ เข้าคู่กันให้ที่21 29 41ไม่ตรงจอนะดูใหม่นะเลขวิ่ง2กับ9นะ ล่างบนหลวงพ่อบอกว่า9มานะชนกันที่9นะ49 91 99ชนกันที่94เม็ดเดียวนะ นี่94 49นะ49 94 49กับ94ตัวชนนะ อีกตัวหนึ่งคือ41นะชนอีกตัวหนึ่งก็คือ41นะ41นะ3ชุดแค่นั้น ตัวชนนะครับผม41 94 41 94ถ้าหากว่าเลขหลวงพ่อมาทั้งสององค์นะ วิ่ง9ถูก ขึ้นบนแน่นะ9มาที่94 49 4114จับมัดคอกันได้นะครับผม149 941 เป็นไปได้นะ มัดคอเลยนะ สำหรับว่า ถ้าเลขคาดเคลื่อนออกอย่างนี้นะ เราก็กันไว้มั่งนะชุดกันนะ กันขยับตัวเลขขึ้นไปอีกตัวหนึ่งก็คือ95 96นะ59 69ถ้ามา41กับ49จริงๆก็149 941เลขมัดคอกันนะมีแค่2หางนะ3ตัวนะครับผม2ตัวก็เท่านี้นะ เราจะรอผลกันตรงนี้นะ มาตามนัดหรือไม่นะ รอผลกันที่149 941 94 94 94 94จะเขียน49หน่อย94 2ตัวนะ อีกตัวหนึ่งจะเขียน49แท้ๆนะ กลับเองกันแล้วกันนะ49ก็เอาไว้มุมนอกก็ได้นี่ถ้ามัดคอก็มาอย่างนี้นะ9449ขอให้มาหนึ่งคู่นะ อันนี้เป็นเลข วัดดวงสองหลวงพ่อนะสองหลวงปู่ อำลาพระจากครับผมหมดเวลาพอดีเอา8 นาทีนี่แหละกำลังงาม 8.252627 นาทีนะ ก็ ชมตัวเลข ได้หลวงพ่อ9ชุดแล้วได้หลวงพ่อสมชายจาก ทาง พลพิสัยบึงกาฬมาอีกนะ ให้มา4หางนะทางนี้ให้มา6หางอาชนกันอ้าว น้อยชุดคนที่ชอบน้อยชุดก็จัดได้นะ อำลาพระจากครับผมหมดเวลาพอดี เอาสัก8 นาที9 นาทีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผม ปู่เยี่ยมขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ